หลังจากที่พระเอกได้ชวนนางเอกนั่งดื่มกาแฟคุยกัน ระหว่างนั้นมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยเริ่มรู้สึกดีกับนางเอกมากขึ้น เขาได้จับมือนางเอกแล้วก็จ้องหน้าเธอเอาไว้ แต่ว่าบรรยากาศโรแมนติกก็ได้หยุดลง เมื่ออยู่ๆเดเมทก็ได้โทรหานางเอก และเมื่อนางเอกได้รับสายกลับได้ยินเสียงปลายสายที่เป็นบูรุตกำลังโวยวายว่าเขาเจ็บ นางเอกก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น เดเมทก็เลยบอกผ่านโทรศัพท์ว่าบูรุตหกล้ม และตอนนี้กำลังอยู่ที่โรงพยาบาล นางเอกนั้นก็ตกใจมากก็เลยรีบบอกพระเอก พระเอกกับนางเอกก็เลยรีบตรงดิ่งไปที่โรงพยาบาลทันที และเมื่อไปถึงพระเอกกับนางเอกก็เข้าไปถามบูรุตว่าเขาโอเคหรือเปล่า บูรุตก็ตอบด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่าตอนนี้เขาไม่เป็นอะไรแล้ว พระเอกก็เลยหันไปต่อว่าเดเมทที่ดูแลบูรุตไม่ดีจนได้รับบาดเจ็บ เดเมทเองก็ไม่ยอมก็เลยเถียงกลับพระเอกไปว่าไม่มีสิทธิ์มาต่อว่าเธอแบบนี้ นางเอกก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะเถียงกันก็ไปเถียงข้างนอก อย่ามาส่งเสียงดังต่อหน้าบูรุตแบบนี้พระเอกกับเดเมทก็เลยออกไปข้างนอกก่อน แล้วนางเอกก็เลยให้บูรุตเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง บูรุตก็เลยเล่าว่ามันเกิดจากความซนของเขาไม่เกี่ยวกับเดเมท และบูรุตก็ยังบอกอีกว่าเขาดีใจนะ ที่เมื่อเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็รีบมาหาเขา นางเอกก็ยิ้มแล้วก็บอกกับบูรุตว่าเธอจะมาหาเขาแน่นอน โดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นก่อน แต่ว่าขอให้บูรุตระวังตัวเองเอาไว้ให้มากๆก็พอแล้วส่วนทางด้านเดเมทกับพระเอกก็กำลังเถียงกันโดยที่ฮาคารก็ได้ยืนมองดูด้วย แล้วจากนั้นหมอก็ได้เข้ามาบอกว่าตอนนี้บูรุตไม่เป็นอะไรแล้ว ฮาคารก็เลยจะขอพาบูรุตกลับ พระเอกก็เลยหันไปบอกกับฮาคารด้วยความโมโห ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับบูรุตอีก เขาจะระเบิดบ้านฮาคารทิ้ง แล้วหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็กลับไปด้วยกันซึ่งพระเอกนั้นก็ยังไม่พอใจเดเมท เขาก็เลยเล่าให้กับนางเอกฟังว่าแท้จริงแล้วเดเมทกับฮาคารอยากได้ตัวบูรุตก็เพราะจะยึดครองบริษัทของเขา ไม่ใช่เพราะพวกเขารักหรืออยากดูแลบูรุตจริงๆ นางเอกได้ฟังก็เลยบอกว่าทำไมทุกคนถึงอยากจะแย่งชิงบริษัทของพระเอกกันนัก ถ้าเป็นเธอคงไม่เอาบริษัทของพระเอกมาหรอก เธอเอาบ้านพระเอกยังดีกว่า เพราะว่าบ้านของพระเอกนั้นก็สวยมาก พระเอกเมื่อได้ฟังเขาก็ได้ยิ้มออกมากับอารมณ์ขันของนางเอกแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มาส่งนางเอกที่บ้าน นางเอกก็เลยบอกว่าอีกไม่นานบูรุตจะได้กลับมาอยู่กับพระเอกแน่ๆ แล้วก็เรื่องเครียดทั้งหมดจะได้จบลง พระเอกก็เลยขอบคุณนางเอกที่ให้กำลังใจเขา จากนั้นเช้าวันต่อมานางเอกก็พบว่าโทรศัพท์ของเธอเนี่ยมันดันพัง พอดีกับที่เธอได้ยินอัสสุมานกำลังคุยกับเพื่อน ว่าจะออกไปเที่ยวนางเอกก็เลยหงุดหงิด แล้วก็เดินไปบอกอัสสุมานว่าเด็กอย่างเธอคงไม่ต้องใช้โทรศัพท์หรอก ซึ่งเมื่อพูดจบนางเอกก็เลยเอาโทรศัพท์ของอัสสุมานมาใช้แทนและหลังจากนั้นนางเอกก็มาทำงานที่บ้านของพระเอก แต่ว่าเธอก็แปลกใจมากที่ได้เจอพระเอกอยู่ในบ้านวันนี้ พระเอกก็เลยบอกว่าวันนี้เขาจะพักผ่อนอยู่ที่นี่ แล้วพระเอกก็นั่งลงตรงที่นางเอกทำอาหาร นางเอกนั้นก็รู้สึกประหม่า ก็เลยถามพระเอกว่าจะนั่งตรงนี้จริงๆหรอ พระเอกก็บอกว่าเขาอยากดูนางเอกทำอาหาร นางเอกก็เลยต้องยอมทำอาหารต่อไปและเมื่อนางเอกดูเมนูอาหารในวันนี้ เธอก็เลยบอกกับพระเอกว่าเธอทำเมนูนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าวัตถุดิบที่พระเอกมีในบ้านมันไม่พอสำหรับการทำเมนูนี้ นางเอกก็เลยบอกว่าเธอจะออกไปหาซื้อของเพิ่ม พระเอกก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเขาจะไปด้วย ทั้งสองคนก็เลยได้ออกไปจ่ายตลาดด้วยกันในวันนี้ และในตอนที่พระเอกได้อยู่กับนางเอก เขานั้นก็มีความสุขไม่เหมือนกับพระเอกคนที่ตึงเครียดปกติเท่าไหร่ จนเอนจินกับอิกบันที่มานั่งรออยู่ที่บ้าน ก็ได้เห็นพระเอกช่วยนางเอกถือของที่ซื้อมาจากตลาด ก็ยังอดประหลาดใจไม่ได้ที่พระเอกเปลี่ยนไปอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มานั่งประชุมกับอิกบานแล้วก็เอนจินที่สวนหน้าบ้าน ซึ่งในตอนนี้อิกบานก็ได้ข้อมูลการตรวจสอบรูปถ่ายเอกสารการถือหุ้นมาจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว นางเอกที่กำลังเดินมาเสิร์ฟอาหารก็ได้ยินเข้าพอดี เธอก็เลยเริ่มรู้สึกกลัวว่าความลับจะถูกเปิดเผย มันก็เลยทำให้เธอนั้นเครียดมาก ประกอบกับความหิวที่เธอยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าทำให้เธอนั้นเป็นลมล้มไปซะอย่างนั้น พระเอกก็เลยรีบพานางเอกเข้าไปพักผ่อนในบ้านก่อนและเมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาอิกบานนั้นก็เครียดมากก็เลยโทรไปหาฟาโทสและก็บอกว่าจะเอายังไงดีแต่ว่ายังไม่ทันจะได้คุยอะไรมากพระเอกก็ได้เข้ามาหานางเอกนางเอกก็เลยตัดสินใจจะบอกความจริงให้เขารู้ก่อนแต่ว่าอิกบานกลับติดต่อผู้เชี่ยวชาญได้เอนจินก็เลยเรียกพระเอกมานั่งฟังด้วยกันนางเอกนั้นก็ลุ้นใจตุ้มๆต่อมๆว่าความลับจะถูกเปิดเผยหรือเปล่าแต่ว่าทางผู้เชี่ยวชาญก็ได้บอกว่าคนที่ถ่ายรูปได้ลบวันที่และก็ที่อยู่ออกไปแล้วตอนนี้เขารู้แค่ว่าคนที่ถ่ายใช้มือถือรุ่นไหนถ่ายก็เท่านั้นแล้วเขาจะส่งข้อมูลให้กับอิกบานและก็พระเอกรู้ และเมื่ออิกบานได้ดูข้อมูลเขาก็ได้บอกว่ามือถือที่ใช้เนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าซึ่งเธอคิดว่าเธอน่าจะหาได้ว่าใครเป็นเจ้าของมือถือรุ่นนี้นางเอกเองนั้นก็กลัวสุดๆเพราะว่ามือถือของอัสสุมานก็มาอยู่กับเธอในตอนนี้ด้วยนางเอกก็เลยพยายามเก็บซ่อนมันเอาไว้ส่วนทางด้านอัสสุมานนั้นก็บังเอิญมาได้ยินฟาโทสคุยกับนางเอกเธอก็เลยรีบมาหาเดเมทที่บ้านแต่เมื่อไปถึงเธอกลับพบว่าเดนิสมาหาบูรุตที่บ้านเหมือนกันเธอก็เลยค่อยๆหาทางเข้าไปคุยกับเดเมทเพื่อจะไม่ให้เดนิสนั้นสงสัยและอัสสุมานก็บอกกับเดเมทว่าตอนนี้พระเอกกำลังจะรู้แล้วว่าเธอเป็นคนทำแต่ว่าเดเมทก็ได้บอกให้อัสสุมานนั้นใจเย็นๆเพราะว่าข้อมูลวันที่และที่อยู่ในมือถือมันถูกลบไปแล้วอัสสุมานได้ยินแบบนั้นก็เลยโล่งใจขึ้นซึ่งในระหว่างนั้นเองเดนิสที่เห็นก็เลยสงสัยว่าเดเมทกับอัสสุมานคุยอะไรกันอยู่เขาก็เลยพยายามจ้องดูอยู่ตลอดจากนั้นนางเอกก็ได้ขอตัวกลับบ้านหลังจากที่เสร็จงานแล้วและเมื่อเธอกลับไปที่บ้านอัญญาก็ได้มาหาฟาโทสแล้วก็ลองเสื้อผ้าด้วยกันอยู่แต่ว่าฟาโทสก็ดันพูดถึงเดนิสว่าตอนนี้เดนิสกำลังชอบนางเอกซึ่งอัญญาที่นั่งฟังอยู่ก็ตกใจอย่างมากนางเอกก็เลยบอกว่าเธอไม่ได้คิดอะไรกับเดนิสมากไปกว่าเพื่อนแล้วก็บอกกับอัญญาว่าอย่าไปฟังที่ฟาโทสพูดเลยส่วนทางด้านของเดเมทก็ได้บอกกับฮาคาเรื่องของอัสสุมานด้วยเธอนั้นคิดว่าอัสสุมานเป็นเด็กที่ต้องการเงินเธอน่าจะหาประโยชน์จากอัสสุมานได้มากกว่านี้ซึ่งฮาคารก็เห็นด้วยแต่ว่าเขานั้นก็ไม่พอใจเท่าไรนักที่ตั้งแต่บูรุตมาอยู่ที่นี่เดเมทก็ใส่ใจเขาน้อยลงจนทำให้เขาไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่จากนั้นในวันต่อมานางเอกก็ได้มาหาบูรุตที่บ้านของเดเมทซึ่งเดนิสก็มาเหมือนกันเดนิสกับนางเอกก็เลยพาบูรุตออกไปนั่งเล่นด้วยส่วนพระเอกนั้นก็ไปหาแม่ของเขาที่ในตอนนี้เธอไม่ยอมกินยารักษาแม่ของเขาได้บอกว่าเธอเสียใจมากในเรื่องของบูรุตและก็เดเมียกับเซเนฟในตอนนี้เธอต้องการจะเจอกับบูรุตพระเอกก็เลยบอกให้แม่ของเขากินยารักษาตัวเองก่อนแล้วเขาจะพามาเจอบูรุตทีหลังซึ่งตัวพระเอกกับแม่ของเขานั้นก็เคยมีปัญหากันเมื่อตอนเขายังเด็กเพราะว่าเขาก็บังเอิญได้รู้ว่าแม่ของเขาแอบมีชู้แต่ว่าด้วยความเป็นเด็กทำให้เขาไม่สามารถบอกความจริงกับใครได้มันก็เลยกลายเป็นปมในใจของพระเอกมาโดยตลอดและมันก็ทำให้เขากับแม่มีความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันมาตั้งแต่เด็กส่วนทางด้านของอาซุมานั้นเธอก็กำลังนั่งเบื่อๆอยู่ในบ้านแต่ว่าอยู่ๆเบเคียคนของฮาคารก็มาหาเธอแล้วก็เอามือถือเครื่องใหม่มาให้ โดยเดเมทก็ได้ซื้อมือถือเครื่องใหม่มาให้อัสสุมานใช้ อัสสุมานนั้นก็ดีใจมาก เพราะว่ามันก็เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดที่เธอกำลังอยากได้ เธอก็เลยไปหาฟาโทสที่กำลังทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านอาหาร และก็อวดมือถือเครื่องใหม่ โดยอัสสุมานก็ได้โกหกว่าเธอได้มาจากเพื่อนของเธอเองซึ่งในระหว่างนั้นเอนจินก็ให้ทาริกพาเขาไปหาอะไรกิน ทาริกก็นึกขึ้นได้ว่าฟาโทสแนะนำร้านอาหารให้กับเขา เขาก็เลยมาที่ร้านนี้ ซึ่งฟาโทสเองก็กำลังทำงานอยู่ที่ร้านนี้พอดีด้วย และเมื่ออัสสุมานเห็นทาริกกับเอนจินมา เธอก็เลยรีบบอกให้ฟาโทสไปหาที่หลบก่อน เดี๋ยวเธอจะรับหน้าแทนให้ เอนจินกับทาริกนั้นก็เลยแปลกใจที่เห็นอัสสุมานอยู่ที่นี่ อัสสุมานก็เลยอ้างว่าเธอแค่มาหางานทำพิเศษเท่านั้น ซึ่งในระหว่างนั้นทาริกก็เห็นว่าฟาโทสกำลังแอบอยู่ เขาก็เลยรู้ทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัดภาพมาที่ฮาคาร เขาก็ได้ไปที่บริษัทของพระเอก แล้วก็กำลังสั่งให้คนของพระเอกเอาเอกสารสำคัญมาให้กับเขา แต่ว่าคนของพระเอกก็บอกว่าเขาไม่สามารถให้ได้ ถ้าเกิดพระเอกไม่อนุญาต ซึ่งพระเอกนั้นก็เข้ามาพอดี และเขาก็เลยบอกว่าคงไม่สามารถให้คนที่อยู่นอกบริษัทมาดูเอกสารภายในได้ ฮาคารได้ยินก็โกรธอย่างมาก แล้วก็เลยบอกไปว่าสักวันหนึ่งเขาจะทำให้พระเอกนั่นแหละที่ไม่สามารถเข้ามาในบริษัทนี้ได้ส่วนทางด้านของอัญญาเธอก็ได้ไปหาเดนิสแล้วก็นั่งคุยกัน แต่ว่าเธอก็บังเอิญได้ยินเดนิสกำลังชวนนางเอกมากินข้าว อัญญาก็เลยบอกกับเดนิสว่านางเอกนั้นคิดกับเดนิสแค่เพื่อนเท่านั้น เธอรู้ว่าตอนนี้เดนิสกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่จิตใจย่ำแย่ และเมื่อนางเอกเข้ามาก็เลยทำให้เขาตกหลุมรักนางเอก แต่ว่าเดนิสก็ได้บอกว่าเขานั้นสบายใจมาก แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับนางเอก ซึ่งหลังจากนั้นเดนิสก็เลยชวนอัญญามากินข้าวด้วยกันในตอนเย็นนี้ แต่ว่าอัญญานั้นก็รู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่ ถ้าเกิดเธอจะมาที่นี่แล้วมีนางเอกอยู่ด้วยจากนั้นเดเมทก็ได้เข้าไปคุยกับพระเอกในห้องทำงานของเขา แล้วก็พูดถึงเรื่องความหลังตอนที่เธอยังอยู่กับพระเอก ซึ่งฮาคารนั้นก็ได้ยินพอดี เขาก็เลยรีบเรียกให้เดเมทกลับบ้านด้วยกันกับเขาเดี๋ยวนี้จากนั้นในวันต่อมาพระเอกก็ได้ให้ฮาคารกับเดเมทมาคุยกับเขาที่บริษัท และก็บอกว่าอีกสองวันจะเป็นวันเกิดของบูรุต เขาอยากจะจัดงานวันเกิดให้กับบูรุต ซึ่งเดเมทเองก็ไม่ยอม แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดจะจัดงานต้องจัดที่บ้านของเธอเท่านั้น พระเอกก็เลยบอกไปว่าเขาจะพาบูรุตไปเจอกับแม่ของเขา และจัดงานวันเกิดที่นั่น เดเมทนั้นก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่าฮาคารกลับยอมให้พระเอกพาบูรุตไปหาแม่ มันก็เลยยิ่งทำให้เดเมทไม่พอใจมากกว่าเดิมไปอีก แล้วก็เดินหนีออกไป ส่วนทางด้านของเอนจินตอนนี้เขาก็บังเอิญมาเจอกับฟาโทสที่กำลังสมัครงานอยู่ แล้วเขาก็ได้ยินความจริงที่ฟาโทสไม่ได้เป็นไฮโซอย่างที่เขาคิด มีเรื่องจริงแค่เพียงเรื่องเดียวที่เธอเรียนแฟชั่นมาเท่านั้น เอนจินเมื่อรู้ก็เสียใจมากที่ฟาโทสโกหกเขา เขาก็เลยรีบเดินหนีไปจากฟาโทสซึ่งมันก็ทำให้ฟาโทสนั้นเสียใจมาก ก็เลยมาหานางเอกเพื่อปรับทุกข์ นางเอกก็เลยพยายามปลอบใจฟาโทสให้เธอรู้สึกดีขึ้น และเมื่อฟาโทสออกไปก็ได้เจอกับอัญญา ซึ่งเธอนั้นก็กำลังเครียดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเธอก็เพิ่งตกงาน ทั้งสองคนก็เลยไปหาที่นั่งพูดคุยปรับทุกข์กัน ส่วนทางด้านเอนจินเขาก็ได้ไปหาพระเอกแล้วก็ปรับทุกข์กับพระเอกเหมือนกันเรื่องฟาโทสพระเอกก็เลยขอดูหน้าฟาโทสหน่อยซึ่งเมื่อเขาเห็นหน้าฟาโทสเขาก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือเพื่อนนางเอกที่เขาเคยเจอพระเอกก็เลยรู้สึกว่านางเอกกับฟาโทสเป็นพวกสิบแปดมงกุฎที่จะคอยหลอกและจับผู้ชายรวยๆเหมือนที่เอนจินบอกเขาในตอนแรกแต่ว่าเอนจินก็ได้บอกว่าตอนแรกเขาก็คิดแบบนั้นแหละแต่พอรู้จักกับฟาโทสและนางเอกไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เขาคิดว่านางเอกกับฟาโทสไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นแต่ว่าพระเอกกลับคิดไปแล้วแล้วก็รู้สึกไม่ไว้วางใจนางเอกอีกต่อไปเขาก็เลยไม่อยากจะให้นางเอกมาเจอกับบูรุตในงานวันเกิดที่จะถึงนี้ส่วนทางด้านฟาโทสกับอัญญาก็ได้ไปนั่งคุยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วอาสุมานก็ตามมาทีหลังฟาโทสนั้นก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้เธอก็เลยเสนอกับเจ้าของร้านว่าอัญญาเป็นนักร้องที่เสียงดีและในตอนนี้ที่ร้านก็ยังไม่มีวงดนตรีมาเล่นด้วยเธอก็เลยอยากจะให้อัญญาขึ้นไปร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังอัญญาก็เลยได้โอกาสขึ้นไปร้องเพลงที่ร้านแล้วก็ได้ชวนฟาโทสกับอาสุมานขึ้นมาร้องด้วยซึ่งคนในร้านนั้นก็ชื่นชอบในเสียงของพวกเธออย่างมากและเมื่อร้องเพลงเสร็จเจ้าของร้านก็เลยตกลงจ้างอัญญามาเป็นนักร้องประจำของที่นี่ส่วนทางด้านเดนิสเขาก็ได้ไปหานางเอกที่บ้านแล้วก็ได้นั่งคุยกันเดนิสก็บอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของบูรุตเขาอยากจะให้นางเอกไปร่วมงานด้วยซึ่งนางเอกก็ตอบตกลงทันทีและหลังจากนั้นเมื่อถึงวันเกิดของบูรุตพระเอกก็ได้ไปรับบูรุตที่บ้านของเดเมตซึ่งเดเมตเองก็ไม่พอใจมากที่พระเอกจะพาบูรุตไปที่อื่นแถมเธอยังไม่ได้รับเชิญด้วยเธอก็เลยตัดสินใจจะไปด้วยโดยที่ไม่บอกกับพระเอกฮาคานนั้นก็เลยยิ่งไม่พอใจมากว่าทำไมเดเมตถึงต้องทำแบบนี้บวกกับเขาได้เห็นเดเมตคุยกับพระเอกกันสองต่อสองเขาก็เลยรู้สึกหึงหวงแล้วก็คิดว่าเดเมตทำแบบนี้ก็เพราะว่าอยากจะเจอพระเอกซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้พาบูรุตไปเจอกับแม่ของเขาแล้วก็จัดงานวันเกิดกันแม่ของพระเอกก็ดีใจมากที่ได้เจอกับบูรุตแล้วเดนิสกับนางเอกก็มาที่งานด้วยพระเอกนั้นก็ไม่พอใจที่เห็นนางเอกมาร่วมงานเขาก็เลยมองด้วยสายตาที่ไม่พอใจใส่นางเอกนางเอกก็เลยลุกไปถามพระเอกว่าทำไมถึงมองเธอแบบนั้นพระเอกก็เลยบอกว่าเขารู้ความจริงเรื่องฟาโทสแล้วเขาก็เลยคิดว่านางเอกกับเพื่อนเป็นพวกที่ชอบโกหกนางเอกก็เลยบอกว่าพวกเธอไม่ได้อยากจะโกหกแต่ว่าสถานการณ์มันบังคับให้ฟาโทสต้องทำแบบนั้นทั้งที่ใจของเธออยากจะบอกความจริงกับเอนจินแล้วนางเอกก็เลยย้อนถามกลับพระเอกว่าเขาเคยอยู่ในสถานการณ์ที่อยากจะพูดแต่ว่าทำไม่ได้หรือเปล่าซึ่งเมื่อพูดจบนางเอกก็เดินออกไปอยู่คนเดียวและคำพูดของนางเอกนี้เองก็เลยทำให้พระเอกนึกถึงเรื่องของแม่ของเขาที่เคยนอกใจพ่อแต่ว่าเขาก็ต้องเก็บความลับนั้นไว้และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินตามนางเอกไปแล้วก็เข้าไปคุยกับนางเอกพระเอกได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเขาไม่เคยสนิทกับเซเนฟแต่ว่ามันก็แปลกที่เหมือนจะไม่สนิทแต่เขากับเซเนฟก็แยกจากกันไม่ได้ทุกวันนี้เขาก็ยังหวังว่าจะได้เจอกับเซเนฟอีกนางเอกได้ฟังก็เลยเข้าใจพระเอกมากขึ้นเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับอาซุมานเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะทำใจได้หรือเปล่าส่วนทางด้านของฟาโทสเธอก็กำลังนั่งเศร้าอยู่ทาริกก็ได้มาหาแล้วก็พยายามช่วยพูดปลอบใจ ซึ่งทาริกเองก็ดูเหมือนว่าเขาจะตกหลุมเสน่ห์ของฟาโทสเข้าแล้ว แม้ว่าเธอจะเป็นแฟนของเอนจินเจ้านายของเขาก็ตามจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้กลับมาทำงานต่อ แต่เมื่อเขาเห็นฮาคานกับเดเมตมาที่งานด้วย พระเอกนั้นก็ไม่พอใจมาก แต่ว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วเดเมตก็ได้มาคุยกับพระเอกเพียงลำพัง โดยที่เธอก็ยังคุยถึงเรื่องราวในอดีต เดเมตได้บอกว่าถ้าเกิดเธอกับพระเอกไม่เลิกกัน ตอนนี้เขากับเธอก็คงเป็นพ่อแม่ของบูรุตไปแล้ว พระเอกก็เลยบอกกลับไปว่าจะมาพูดแบบนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าต้องการมาหาความสนุกใหม่ๆ เธอคิดผิดแล้วล่ะ เดเมตก็เลยถามกับพระเอกต่อ ว่าตอนนี้เขาคงมีความสุขอยู่กับนางเอกที่ได้อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนใช่ไหม ซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยโกรธมาก แล้วก็บอกให้เดเมตกับฮาคานออกไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่เขาจะหมดความอดทน และก็ยังบอกกับเดเมตอีกว่าเธอเนี่ยเหมาะสมแล้วล่ะที่จะอยู่กับคนอย่างฮาคาน ซึ่งเมื่อพูดจบพระเอกก็เดินจากไป และในระหว่างนั้นเองฮาคานก็ได้แอบยืนดูทั้งคู่คุยกันอยู่ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกโกรธแล้วก็หึงมากๆ เขาก็เลยโทรหาเบเคีย แล้วก็สั่งว่าให้จัดการกับพระเอกอย่างที่เคยจัดการกับเดเมียนและเซเนฟซะ แล้ว อี พี ที่ห้าก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ดูเหมือนว่าความจริงแล้วการตายของเดเมียและเซเนฟไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่หลายคนคิดนะครับแต่ว่ามีฮาคานเป็นผู้อยู่เบื้องหลังซึ่งในตอนนี้เขาก็กำลังจะจัดการกับพระเอกแล้วเหมือนกันและการต่อสู้ห้ำหั่นระหว่างฮาคานกับพระเอกที่มีบริษัทและบูรุตเป็นเดิมพันก็กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อก็คงต้องติดตามกันใน อี พี หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับ อี พี นี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเอาไว้และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ